สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ เราเคยรู้สึกไหมครับว่านะศาสนาพุทธนะคำสอนที่ดูเหมือนจะรู้นะหลายคนผมเชื่อว่าเวลาศึกษาศาสนาพุทธนะครับตอนเด็กๆนะอยู่โรงเรียนอย่างเงี้ยฟังดูก็ไม่ยากนะ เรื่องของศาสนาพุทธนะครับก็เส้นทางในการดับทุกข์ก็คือทานก็คือทำบุญนั่นแหละครับแล้วก็รักษาศีลนะแล้วก็ทำสมาธินะครับสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนานะผมว่าคนส่วนใหญ่ก็ดูเหมือนจะรู้นะครับก็ไม่ได้มีอะไร ยากใช่ไหมทำบุญก็ซื้อของนะเอาปัจจัยต่างๆนะของใช้จำเป็นนะครับของพระภิกษุสงฆ์เนี่ยไปถวายแค่นี้เองนะก็ได้บุญเลยเห็นไหมครับหลายคนก็เอ๊ะก็ไม่ยากนี่นะคำสอนพุทธศาสนานะ ถัดมาก็รักษาศีล5นะถ้าเป็นเด็กๆก็บอกก็ไม่น่ารักษายากนะ รักษาศีล5ใช่ไหมฮะแต่พอหลายคนนะเวลาเติบโตขึ้นมาออกไปข้างนอกทำการงานนะครับเริ่มรู้สึกว่านะคำสอนศาสนาพุทธเนี่ย ที่ดูเหมือนเด็กๆนะดูเหมือนง่ายนะทำไมตอนเป็นผู้ใหญ่มันไม่ง่ายนะครับนะแค่ทำบุญใส่บาตรใช่ไหม แล้วก็ นะบริจาคสิ่งของอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเพราะว่าบุญที่เรื่องของการทำทานนี่ทำง่ายที่สุดเลย นะถ้าใครมีทรัพย์สินเงินทองเนี่ยก็เรียกว่าเหลือกินเหลือใช้เนี่ยเรื่องของการทำทานทำบุญเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องง่ายนะครับแต่พอรักษาศีลเนี่ย นะหรือว่าการเจริญสติภาวนาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ถ้าบุคคลนั้นเนี่ยนะครับนะไม่ตั้งใจจริงๆนะจะทำได้ไม่ดีนะเหมือนกับศีลขาดบ่อยๆอ่ะนะเดี๋ยวยุงกัดก็ตบแล้วนะมดกัดก็ตบอะไรประมาณนี้นะครับฆ่าสัตว์หรือเพื่อนนะถามอะไรบางอย่างก็นึกโกหกขึ้นมาว่ามีผลประโยชน์อะไรมาเกี่ยวข้องนะอะไรประมาณนี้นะครับมันก็ผิดศีลก็เลยเกิดขึ้นบ่อยๆนะจนหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำยากนะยิ่งไปในสังคมของการทำการงานในยุคปัจจุบันนะเรื่องของการแข่งขันนะสร้างทรัพย์สินรายได้นะครับนะหลายคนทำอาชีพค้าขายเนี่ยนะครับก็ เพื่อต้องการจะขายได้ยอดเยอะๆอะไรประมาณนี้นะก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันทำไม่ง่ายนะครับแต่เมื่อนึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้ากับนักบวชพระภิกษุเนี่ยอ๋อมีศีล227เอ๊ะเราเป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ยนะแค่ศีล5ใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมถือศีล8เนี่ยศีล5มันก็น่าจะง่ายใช่ไหมเพราะว่าเรานึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าที่สอนพระภิกษุทั้งหลายโอ้ศีล227ทำยากนะห้ามทำนู่นห้ามทำนี่ห้ามนู่นมันยากเพราะฉะนั้นชาวบ้านฆราวาสดูเหมือนง่าย แต่เขาจริงๆเนี่ยมันไม่ง่ายใช่ไหมนะศีล5เนี่ยนะถ้าเกิดใครเติบโตมานะเป็นผู้ใหญ่แล้วเมื่อเทียบกับตอนเด็กๆเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะทั้งที่ดูเหมือนว่าเอ๊ะเป็นชาวบ้านฆราวาสชายหญิงมันน่าจะง่ายใช่ไหมบางคนเห็นไหม พอมีครอบครัวบางคนก็มีชู้มีกิ๊กเห็นไหมมันไม่ง่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่านะศาสนาพุทธเนี่ยคำสอนที่ดูเหมือนจะรู้นะแต่ทำตามไม่ได้เนี่ยนะเมื่อเติบโตขึ้นมาเป็น ชีวิตผู้ใหญ่เนี่ย นะเป็นเพราะอะไรนะก็เป็นเพราะว่า เมื่อเราเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ออกไปข้างนอกทำการงานนะแสวงหาทรัพย์สินเงินทองเนี่ยมันมีสิ่งยั่วเยอะ นะมันมียั่วเรื่องของอำนาจนะตำแหน่งนะทรัพย์สินเงินทองผลประโยชน์ นะครับนะสิ่งสวยๆงามๆนะเพศนะชายหญิงเนี่ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งยั่วยวนต่างๆเนี่ยนะครับนะถ้าเราไม่ฝึกฝนจิตใจจริงๆนะ เราก็ทำไม่ได้พูดง่ายๆคือเหมือนกับเรารู้อะนะคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยแต่เขาจริงๆมันห้ามใจไม่ได้นะมันก็ผิดศีลนะเช่นอยากได้ผลประโยชน์ขึ้นมามันก็โกหกนะอยากได้ผลประโยชน์ขึ้นมาบางทีมันก็ยอมทุจริต บางทีไปแอบรักชอบนะเพศตรงข้ามก็เกิดนะมีกิ๊กมีชู้ขึ้นมานะหรือว่าพอถึงเวลานะครับนะ ก็ต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะนะก็เกิดการผิดศีลขึ้นมาเพราะว่า เราไม่รู้ไงครับว่ากิเลสจริงๆมันอยู่ที่ใจ นะมันไม่ได้อยู่ที่สถานภาพไม่ได้อยู่ที่เครื่องแบบ มันอยู่ที่ใจมนุษย์นี่แหละนะไอ้ตัวกิเลสตัณหานี่แหละครับเป็นงานที่แก้ยากที่สุด ที่มันแก้ยากที่สุดเพราะมันทำงานแทบจะตลอดเวลาเลยนะเรื่องของการแก้กิเลสตัณหานะ แก้ยากที่สุดเลยนะนั้นศาสนาพุทธเนี่ยคำสอนที่ดูเหมือนจะรู้นะคือผมเชื่อว่าคนไทยที่เรียนพุทธศาสนาก็จะรู้อะแต่ทำตามไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่ากิเลสจริงๆมันอยู่ที่ใจและมันมีอำนาจมาก เมื่อใจเราถูกยั่วเย้านะยั่วยวนนะครับจากกิเลสตัณหานะจากสิ่งภายนอกนะกามตัณหานะภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ยถ้าใจเราไม่เข้มแข็งจริงๆไม่ฝึกฝนจริงๆไม่ขัดเกลาจริงๆนะโอ้โหยากมากนะที่จะชนะมันได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ